สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนครับโอ้บางวันพี่น้อง วันนี้ครับอยู่กับจ่าโทนนะครับ นี่ อยู่เพื่อนพยาบาลครับพี่น้องครับ พยาบาลเอิ้นมากิน ลาบจีน เอ่อวันนี้ก็ กินลาบจีนที่มือจ่าโทนนะครับที่บ้านพยาบาลกบนะครับ อะไรวะนะ อ้าวเราบอกโอ้ส่งผมกูวันคนเหม็นวะ โอ้เป็นแค่มักสาวนี่เขาทาเนาะ
ไหว
ถามมึงสาวทางไหนสาวใหม่อั่นผู้สาวใหม่คนทางไหนมานั่งเนี่ย โอ้ คนเลยเปียกที่ปากกึ่งเนาะไม่กินหรอกมันจะดวง คุยสาวทางไหนก่อน กูมือนี่
ผู้สาว ทั้งพุ่นละ
ที่ว่า
ทั้งสีบางไม้พุ่นละ
โอ้ใช่
อำเภอโพไซพุ่นละ
คุยกันจังไหนเจ้าคู่มือนี่เป็นจังไหนเนี่ย
โอ้ย ที่แรกก็คุยกันดีหรอก
เนี่ย
อืม
วงฮักอีกเหรอ
เอาไปเอามามัน
ที่วงฮักอีกบ่ดีนี่
สงสัยอยู่อย่างนี้จักไผละสิทิมไผอย่างนี้
โอ้ นายศาสตร์ได้คุยไปก็บ่ได้พอเดือนพอมือ เป็นน้ำหยังอีกนี่เป็นน้ำเหล่าหรือเป็นน้ำหยัง
บ่ได้ไปนำหยัง ถึงเว้าบอกยังไงว่าอันฝ่ายหนึงเว้าไปข้างๆของคู่คนหนึง
โอ้ผู้สาวนี่ขี้งอนได้จังหน่อย
เออ อ่าก็ต้อง
อืม
นำเอาใจ
สาวสาวไหนสาวหยังก่อน
สะออก
โอ้สาวออก นะวันนี้ ใช่ละ มาเบิ่งเพิ่นคุยกันกับผู้สาวพี่น้องเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะพี่น้องเด้อ อืมเริ่มต้นจากไหนโอ้เริ่มต้นจากนี่ตอนแรกมาคุยกันดีเด้อืม ไอ้ขอโทษ ให้เจ้าเข้าใจอ้ายแน่เออเออเดี๋ยวอาจารย์อ่านเติมตัวนี้เด้อนี่ผู้สาวมันส่งให้มาว่านี่ ทันตพรเนาะเมียไว้แสงสินมันถ่ายคลิปมันเขาลงผู้สาวมันเข้าไปเบิ่งเออ ผู้สาวก็เลยพิมพ์กลับมาว่า มันจะคุยย้อนโพดนี่ละเออ ยังตอบก็ตอบไปเลย ขอโทษที่อ้ายบ่ฮู้เด้อ พิมพ์ผิดพิมพ์ถูก เด้อ บ่ได้อ่านเออนี่ของแท้เด้ผู้สาวเพิ่นเออ
บ่รู้
มาโทษกูอีกแล้วบาดนี้เหี้ยโพดมันนึงว่า โพดใจมันเป็นช่องกูเลยนี่ โพดลงนี่แหละจังบ่อยากคุยเพิ่นว่า เสียอ้ายว่าจังไดจังสิเข้าใจอ้ายเพิ่นว่าโอ้ ผู้สาวตอบมาเด้บ่
คือกันแต่ว่า
โอ้ หายไปเบิดมืออย่ามาหาเรื่องอ้ายเด้ออืม สาวว่าอืม <laughs> เริ่มมาแล้วเริ่มสิบ่ตอบแล้วเริ่มสิสั่นลงแล้ว
เริ่มบ่เป็นความแล้ว
เริ่มก็แล้วเจียดเด้เออสาวเจียดอืม เรื่องของอ้ายอ้ายฮักคือเก่าละเอ้ยพี่ผมตาม ตอบมาเลยตามใจเดี๋ยวจังหวะสาวอ่ะ เอาเริ่มเริ่มจะมาก่อนแท้แล้วมันก็ส่งรูปไปได้จิกเกอร์เนาะ รูปหัวใจจุ๊บจุ๊บ สาวอ่ะบอบอบอว่าเด้อ ลองคิดกันไปจะคิดยังไรเห็นยังว่า โอ้ว่าถ้าเป็นกรรมจีบสาวก็แน่นอนเดี๋ยวว่า ผู้สาวก็ตอบมาแล้วบัดนี้บ่ว่าเด้อสารลงมาเก่าบัดนี้ตอนแรกตอนแรกบอบอบออยู่เด้นี่เหลือบอ เอาแล้วบานนี้เริ่มแล้วบานนี้ โอเคนัว ผู้สาวก็ตอบกลับมาว่าอืม <laughs> สั่นลงมันก็อีกวันนี่
มันเป็นความละวานี่
จากไรอายก็ฮักคือเก่าเห็นว่ายังต๊อก ผู้สาวตอบมาแล้ววันนี้ เค <laughs> เหลือสองตัวแล้ววะ <laughs> เหลือสองตัวแล้ว อ้าว ไอ้ซาจะไหนวะเออ พวกนี้ตื่นโทรปลุกไอ้เด้อเห็นว่า ผู้สาวว่าเมาตีว่าซั่น บ่ได้เมาอ้ายเฮ็ดงานเพิ่นว่า ผู้สาวตอบว่าตามใจว่าซั่นเอ้ย เพิ่นว่า ฝันดีนะเพิ่นว่าโอ้ ผู้สาวบอกยังว่าซั่นยังไม่นอนผู้สาวว่า <laughs> ฝันดีแม่ยังแปดโมงครึ่งมึงว่าฝันดีเขา
เออ
ช่วยดีว่ะ
หมอวันสัง
เมาซั่นสั่งบ่
เออ
บ่แม่นนอนซับหัวแดงว่าจ้า
หมอหมอวันสัง
จังว่า สิบแปดนาฬิกา
ฝันดี
ห้าสิบแปดนาทีเกือบทุ่มหนึ่งฝันดีวะนะ โอ้ยมันจะกินข้าวแรงห้าขวบเลย
หมอวันสัง
ไว้บอกรัดไปก่อนนะเนาะ
ผู้สาวก็เลยว่ายังอาจารย์
นอนซับหัวแดงแค่นี้
กินข้าวยังบ่ เหลือตัวเดียวละบาทนี่ เหลือใหม่ๆตัวเดียวละบาทนี่ ตัวเองดูแลตัวเองให้ดีนะบ่ <laughs> อย่างนั้นที่หลักใช่ไหม กินแต่เราก็เศร้าซะ หาไปบอกในคลิปมันก็เฮ็ดบ่ได้เขาว่าเออ
เออ
เออแม่ความเขา
เออ
มีความเขาได้น่ะ
แล้วบาดเออ
ดีแล้วเนาะ
ยังเศร้าซะ
ตอนนี้อายุกองไทย บ่ต้องมาเว้าเขาว่า เรื่องจริงถามเฮียปูเบิ่งคนมาถามกูยังละบาด บ่เพิ่นว่าเพิ่นสาวตอบว่า เพิ่นงอนขึ้นเลยก็แล้วแต่เพิ่นว่า ผู้สาวก็ว่าอืม <laughs> ก็ได้พิมพ์ให้เพิ่นไปสุดท้าย เป็นหยังอีก <laughs> ว่าตั้งแต่ตอบอยู่ฮะนี่แหละครับพี่น้องครับความรักของยังต๊อกจะสำเร็จไหมกูว่าเริ่มจะบ่ขอท่า
เริ่มจะคือแล้ว
กูว่าจะเป็นตั้งเขาหลายเลย คุยสาวเนี่ยแหละว่าโอ้ย แต่ว่าผู้สาวขิงว่าเนาะไม่อยากให้งอซื้อดอกอืม
ตั้งแต่กำลังสั่น
เฮ้ย
นี่โอ้ รอเลือกได้
ท่าทางแต่เนาะ
สั่ง
พี่น้องตับหวานสุดๆอ่ะฝากเป็นกำลังใจให้ยังต๊อกด้วยนะครับว่าเขาจะพิชิตความรัก
สั่งใช่หรอ
สาวบ้านโพไซได้ไหมนะครับเนาะเออ ฝากเป็นกำลังใจเร่งเชียร์ให้ยังต๊อกเลยนะครับเด้อให้เพิ่นรุ่นให้เพิ่นมีความรักตอนนี้ก็สิบ่ค่อยปานใดอืมกินเหล้าเจ้าความอยู่กินก็พอเศร้าอยู่แต่แต่สิได้จักมื้อล่ะกูบ่จัก กูย้านหลุดมาแรงอยู่นี่ กูย้านไปทักอเมริกาพิสิทธิ์อยู่มาแรงนี่ <laughs> อะ
เดี๋ยวมาอยู่อยู่มาเนี่ยอยู่
เออ
ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ได้ตีแล้วครับมาเศร้าเราขึ้นเนี่ยแต่เดียวนี่
พาเอง พาเองสิเวิร์ดที่มือเนี่ย
เดี๋ยวตะเกียงจ้ะเนาะ
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวมันจะใหม่ทนตัว
เบรกไปอยู่
ไม่ได้กูอยู่ อ่ะทำไงละ สวัสดีครับผมไว้ใจแห้งต๊อกครับสวัสดีครับมาสู่กันไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ